สวัสดีครับ ผมบุญมี บุญไพโรจน์นะครับ ผมพาท่านมาเรียนภาษาเขมรเกี่ยวกับคำว่า มีดตอก มีดจักตอก หรือมีดเหลาตอกนะครับ ภาษาเขมรเรียกว่า กำเบิ๊ดបន្ទក់ กำเบิ๊ดបន្ទក់ ถ้าตอกเฉยๆ เรียกว่า បន្ទក់ ผมจะพูดทั้งภาษาไทยทั้งภาษาเขมรนะครับ ผมให้ดูรูปภาพแล้วผมจะกลับมาอธิบายนะครับ ท่านจะได้เรียนตัวอักษรเขมรด้วยนะครับ ជម្រាបសួរបាទ ខ្ញុំនាំអ្នកថៃអ្នកខ្មែរមករៀនភាសាថៃផងខ្មែរផង ទាក់ទងនឹងពាក្យថា បន្ទក់។ បន្ទក់នោះថៃគេហៅថា ตอก បន្ទក់ថៃគេហៅថា ตอก បើ កំបិតបន្ទក់ ថៃគេហៅថា มีดตอก มีดจักตอก หรือมีดเหลาตอก ខ្ញុំឲ្យមើលរូបភាពហើយខ្ញុំត្រឡប់មកនិយាយថៃខ្លះខ្មែរខ្លះ ខ្ញុំឲ្យមើលរូបភាពសិន ผมให้ดูรูปภาพก่อนนะครับ ผมจะกลับมาอธิบายเขมรมั่งไทยมั่งนะครับ ครับ ทีนี้เราก็กลับมาดูว่ามีเรื่องราวยังไงมั่งนะครับ เกี่ยวกับว่าตอกนะครับ ตอกก็คือภาษาเขมรเรียกว่า បន្ទក់ បន្ទក់ ถ้ามีดจักตอกหรือว่ามีดตอกก็ กำเบิ๊ดបន្ទក់ โอเค กำเบิ๊ดបន្ទក់ กำเบิ๊ดបន្ទក់ มีดตอก มีดจักตอก มีดเหลาตอก ภาษาลาว มีดตอก มีดจักตอก มีดเหลาตอก มีดตอก มีดจักตอก มีดเหลาตอก ภาษาลาวกับภาษาไทยเรียกเหมือนกันนะครับ ភាសាថៃនិងភាសាឡាវ ភាសាលាវនេះហៅដូចគ្នា កំបិតបន្ទក់ កំបិតបន្ទក់ มีดตอก มีดจักตอก มีดเหลาตอก ភាសាឡាវ ภาษาลาว มีดตอก มีดจักตอก มีดเหลาตอก อันนี้ก็เป็นตอกนะครับ ใช้มัดอะไรก็ได้นะครับ มันมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ ทำมาจากไม้ไผ่ ทำมาจากไม้ไผ่ บางทีก็ทำมาจากหวายก็ได้ เอามาสานเป็นตะกร้านะครับ ผมจะอ่านภาษาเขมรนะครับ ความหมายของคำว่า បន្ទក់นะครับ ความหมายของคำว่า បន្ទក់ អត្ថន័យរបស់ពាក្យថា បន្ទក់ ជានាម เป็นนาม ចម្រៀក ផ្ដៅ ឬឫស្សីដែលពុះ ដែលច្រៀករួច បិទនឹងកាំបិត បន្ទក់សម្រាប់ត្បាញ សម្រាប់ក្រង បន្ទក់ល្អី បន្ទក់លប ឈ្មោះកាំបិតតូចដងវែងចុងស្រួច សម្រាប់បិទបន្ទក់ផ្សេងផ្សេង ឧទាហរណ៍ដូចជា កាំបិតបន្ទក់ แปลเป็นภาษาไทย บอกแปลជាភាសាថៃ แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นคำนาม คำว่าបន្ទក់ หรือภาษาไทยว่าตอก เป็นคำนาม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับเมื่อกี้ ก็แปลไปเลยนะครับ เป็นคำนาม ซีก เส้นหวายหรือไม้ไผ่ที่ผ่า ที่จักผ่าเสร็จแล้วเหลาขูดกับมีดตอกสำหรับถักหรือทอ สำหรับร้อย เช่น ตอกตะกร้า ตอกลอบ ชื่อของมีดเล็กด้ามยาวปลายแหลมสำหรับจักผ่าเหลาตอกต่างๆ เช่นมีดตอก อันนี้เป็นคำแปลของตัวภาษาเขมรนะครับ បន្ទក់ បន្ទក់ แปลเป็นภาษาไทยว่าตอกนะครับ ចម្រៀក ផ្ដៅ ឬឫស្សីដែលពុះ ផ្ដៅนี่คือหวายนะครับ ឬ เป็นตัว รือในภาษาไทยก็คือแปลว่าหรือ ផ្ដៅ หวาย ឫស្សី แปลว่าไม้ไผ่ ដែល แปลว่าที่ ពុះ แปลว่าผ่า ដែល แปลว่าที่ ច្រៀក เป็นซีก เป็นชิ้น เป็นเส้น រួច แปลว่าเสร็จแล้ว រួច แปลว่าเสร็จ បិទ បិទนี้แปลว่าการเหลาหรือการขูด នឹង แปลว่าจะ กับ และ កាំបិត แปลว่ามีด ไม่ใช่ កាំបិត แปลว่ามีด បន្ទក់ កាំបិតបន្ទក់ก็คือมีดตอกนะครับ កាំបិតបន្ទក់ มีดตอก សម្រាប់ แปลว่าสำหรับ ត្បាញ ត្បាញนี่แปลว่าทอก็ได้ แปลว่าถักก็ได้ สำหรับกรอง สำหรับร้อย ยกตัวอย่างเช่น ឧទាហរណ៍ដូចជា បន្ទក់ល្អី ตอก ตอกตะกร้า បន្ទក់លប ตอกเอามามัดลอบ ឈ្មោះកាំបិតតូចដងវែង เป็นชื่อของมีดเล็กด้ามยาว ចុងស្រួច ปลายแหลม សម្រាប់ สำหรับ បិទ បន្ទក់ផ្សេងផ្សេង สำหรับเหลาหรือขูดตอกต่างๆ ផ្សេងផ្សេងนี่แปลว่าต่างๆ ก็ได้ อื่นๆ ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ឧទាហរណ៍ដូចជា ที่เป็นตุ่มสองตุ่มเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ឧទាហរណ៍ដូចជា กำเบิ๊ดបន្ទក់ กำเบิ๊ดបន្ទក់ แปลเป็นภาษาไทยว่ามีดตอก หรือมีดจักตอก หรือมีดเหลาตอก อันนี้ก็ชาวนา អ្នកស្រែนะครับ ชาวนาก็คือ អ្នកស្រែ ไอ้กล้านั่นก็คือ សំណាបนะครับ กล้านะ ภาษาเขมรว่า សំណាប ตอกมัดกล้าก็คือ បន្ទក់ចងសំណាប បន្ទក់ចងសំណាប ตอกมัดกล้า ตอกมัดกล้า ចង បកប្រែថាมัดหรือผูก ចង បកប្រែថាมัดหรือผูก សំណាប បកប្រែថាกล้า ដកសំណាប ถอนกล้า หลกกล้า ដកសំណាប ถอนกล้า ភាសាឡាវ หลกกล้า ដកសំណាប ถอนกล้า ភាសាឡាវហៅថា หลกกล้า ខ្ញុំសូមចប់ សូមឲ្យមានសំណាងល្អ ហើយជួបគ្នាថ្មីម្ដងទៀត ผมขอจบนะครับ ขอให้มีโชคดี วาสนาดี แล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้มีโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ សូមជម្រាបលា ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ